แน่แน่ไปกดน้องกูเดียวเลยว่างั้น มามาละ
โอ้ไม่เอ้ยไม่ให้ครีมเลยเหรอไอ้เหี้ยใจร้ายว่ะ
ก็ใจได้กับมึงกัน
เดี๋ยวมันกระโดดใส่กูแน่เลย
ทำไร ปั๊มไปว่าน้อง เหี้ยตกใจ
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
ไม่ใช่เลยเหรอ มันโดดปะนั่นน่ะ
โอ้ย
ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ตาย
เฮ้ย
มันน่าจะฆ่าตัวตายวะ
ไม่ความฆ่าได้
ไม่ทัน
ความฆ่าได้ความ สวยชัดดาว
อ๋อตีไว้ เอากูได้ชัตดาวน์เลยโอเคกูออกของพอดีเลย
โอเค
มันถอยแล้วโอเค โอ้
เฮ้ย
ช่วยฮิวได้แค่นั้นนะ เออแฟดไปดิ เออ
อ๋อพ่อมา
อุ้ยแก้วเหรอ
ไหวนะเว้ยจริง ไม่มีอันตีอ่ะ
มีอันตีแล้ว
ไม่ถึงมันนะ
อ๋อ โอเคกลับบ้านแล้วกู
แกมันเล่นดีเว้ย โอเคเฮ้ยออก
เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเขาให้กูอยู่กลางขอบคุณกูแต่คีย์บนแม่งน่าอยากได้อะแต่แต่ยังไม่ว่าสิบเอ็ดมันยังเคลียร์เวฟไม่ทัน
ไปปะล่ะ
แต่อาคาริน่าง่ายอยู่เพราะอาคาริมันตีใกล้มันมัน
เออ ผมรอผมรอ
เรายังเล่นระยะได้อยู่โอเค อาคาริสู้ง่ายอยู่
อ้าวเรียบร้อย ไม่ทันตัดไปไหม
โอ้โหอันตีใส่กูเลย
เฮ้ย
กดอันตีไม่ทัน นี่กูตายเออกูตั้งนานเพิ่งตายไปสองตัว เอามากันบนก่อน สู้แจ็คไหวปะวะ น่าจะไม่ไหว โอ้โห ไม่ไหวหรอกเพื่อนไม่มี ไม่ไหวหรอกเพื่อนมันดูดเลือดมันมีมันมีดีวาย เวนเราไม่มีอันตีด้วยเมื่อกี้
ว้า
เอามาดิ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 
อืม อาคาริแรม
เฮ้ย แรงดิเนี่ย
เอาดิ
แปดไว้เฮียตามเลยพี่วัดผมตามไม่ทัน
ตามทันเหรอไม่ได้กูทัน แปดร้อย จัด
ผม อิ่มจัดเลยดีนะกูดีนะกูหิวพี่บอยไปด้วยเอาเอา assist พี่ว่าต้องไปช่วยคนอื่นแล้วว่าผมต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ได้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  รับไปรับไป
ผมช่วยใครไม่ได้เลย มีหน้าที่ต้องฟาร์มอย่างเดียวเลย
โอ้ สวย เอาไปไม่ทันเหรอ ปั๊มปั๊ม ไล่แยกไป
ดันอยู่ดันอยู่
ไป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 ไม่มี ได้ความเร็วด้วย ความเท่าไหร่
แต่ว่าดิ
ที่อะไรสัตว์
ไม่มีอันติอ่ะผมเมื่อกี้ก็ใจหายเหมือนกันนะเนี่ย
เออใจหายเหมือนกัน
ดูดิอันติ อันติมีอันติอันติกูดาวสองวิเมื่อกี้
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
น้ำบอกแล้ว
ได้ได้
กลับมาเลย เฮ้ย ใครโดน
โอ้มังกรเฮเทคด้วยว่ะ พลาดไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
สวย ใช่ใช่ใช่สมัยมาสมัย รอก่อน
เฮ้ยไลท์อย่าพึ่งอื้อ อันติช่วย ยิวให้เพื่อนอื้อไม่ไม่ไม่
วัดจะหลุดไม่ข้าม
ไม่ไงสัตว์เจอกูไขไม่ดีเฮีย
มาดิ
กูไขกับเวนยืนกูกูยืนใกล้ๆกับเวนไขกันนะสองคนปัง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 ไอ้เหี้ย
อาคาริพาดอยู่มัน อันนี้อะไรนะเหรอ มาดิ มึงอะ
นี่กูกะนี่
อ๋อ ซีซีอะไรวะ <laughs> รู้เรื่องรู้
โอ้ได้บูบัฟมาแล้วดีขึ้นหน่อย
หวานน่ะ ก็หวานทุกอันเนี่ย ใครเล่นป่าอย่าง ลงมาดิ <laughs>
เอาไลท์กูโดนแล้วเฮีย ไม่มีอันติช่วยนะ
รู้เรื่องแล้ว
หลบก่อน
ตามไป
ไปช่วยไม่ทันว่ะ ผมผมขอฟาร์มต่อนะไม่ทัน ตัวผมไม่ได้วิ่งไวด้วย
อาคาริ
เป็นผมกำลังไป โอ้แจ๊คมันออกของดันป้อมมาแล้วนี่หว่า
ออกมาแล้วไงต่อ
ไปไปไป
อืมออกมาแล้วไงต่อ ไปขอเจอเลย
เดี๋ยวผมดันล่าง เดี๋ยวผมดันล่างต่อเลยละกันไปกระบวนนี่แหละมังกรเทคเทคด้วยโอเคกูเทเลมาอยู่ใกล้ๆพอดี
ดักปะ มาดิ มาดิ ด้านหลัง
อุ้ยโดนกูอีกฆ่าแจ็คก่อนฆ่าแจ็คก่อน
สู้อยู่สู้อยู่จริง
โอเค
อ้าว ไอ้จินงง
ยิงงงเลยเฮียกำลังยิงอันติอยู่ดีๆเฮียไลท์เราโคตรฉลาดเลยเฮียอันติ
จบจบ
อันติดักเฮีย
จีจี ได้คลิปกันแล้ว ก็คนรู้ปะแต่ละได้ตามเขา ตอนเล่นตั้งแต่กี่
ไม่รู้เล่นตอนตอนสิบโมงกว่า
ทุกคนดูดิโอเค ไม่ได้วะ
แม่งเมื่อกี้ดึงไม่โดน ถ้าเกิดดึงโดนนะเมื่อกี้ตายไปแล้วเฮียดึงไม่โดน โคตรเต็งเลย
ไม่แล้วคือเมื่อไหร่
เฮ้ยแม่เจ้า โอ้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 
ช่วยทีได้ปะ
เอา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  ผมไม่ไหวแล้วพี่วัด
ถอยถอยเลย
ไม่มีโทษโทษโทษเนี่ยไม่มีไม่มี skill แต่ขอบคุณที่มาช่วย
แน่นอน
กูเกิดจะไม่ถึง
ไอ้เหี้ยแก่เอ้ยไอ้แก่คอสเพย์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาปะ พร้อมหลังนะ
อ้อมหลังเลย
เอาเดี๋ยว ไม่ใช่เลย แปด
เออฟัน
แปด แปดสี่ เต็มใหญ่นอน
เออ
พร้อมไอ้นั่นมาป่ามา